สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม เอลวิสครับท่านเป็นนายพิธีเป็นพิธีกรผู้ดำเนินพิธีการงานแต่งงาน ในวันนี้ที่สโมสรตำรวจน้ำลำเปนายครับ
But I
ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับสวัสดีครับ ขอกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สโมสรตำรวจน้ำลำเปนายนะครับ วันนี้ทางสโมสรได้จัดให้มีงานพิธีมงคลสมรสนะครับ เจ้าบ่าวของเราก็คือน้องป่านนะครับเจ้าสาวก็คือน้องแป้งตอนนี้พระสงฆ์มาถึงแล้วนะครับ อีกสักครู่บ่าวสาวแต่งตัวเสร็จก็จะมาเข้าพิธีสงฆ์ เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าพิธีสงฆ์นะครับไปร่วมกันฟังพระคุณเจ้าเจริญพระพุทธมนต์สวดสาธรเป็นสิริมงคลแก่ทุกท่านนะครับตอนนี้ก็มีของว่างนะครับ กาแฟโอวัลตินขนมเค้ก เชิญรับประทานครับมาท่านที่เข้ามาครับเรียนเชิญครับเข้ามาเลยครับ ตอนนี้เราก็จะได้ภาพนะครับคู่บ่าวสาว ประเคนถวายน้ำชา
สาสนมาสุตาพยปุตตาสติริมะโตโยอิมัง สตินมาสุตาปปุตานุกัมปิโนเวสปุตนมาสุนาตกาสตปาติโนนมาสุขปุตันตาสมาลเสนาปมาติโน นา
แป๊บนึงนะฮะ มองกล้อง โอเคครับ ครับ ขออีกครั้งหนึ่งนะ
ธัมมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกัตวานรปันต
ตอนนี้ผู้บ่าวสาวได้เข้าพิธี สงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ